ลา หรือไรหงฟ้า จึงมา เรียกดิน เจ้าอยู่พรหมินทร์ในเลยมาสิ้น แค่เพียง
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ น้องปอยเปลี่ยนกับน้องหมิวเป็นที่ราวัน
เมืองแม่ เห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดี มีล่อ ใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นเช่นความงามนิดนั้นแห่งเรา มีแต่ ระกำขาดไฟ ไร น้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า ไม่ ลาบอกเรา
ตามมาจนเจอเลยครับ
หงด้วยกันสำคัญเกียรติเจ้า มาถึงที่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่งกายเจ้า แข็งแรงและเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนล้า ข้าช่วยหงฟ้า เจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งข้าสอดแสวงเที่ยวหา ไม้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่า เห็นใจ บทเรียนสุดท้าย เป็นกายไม้ หง ทอง
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือ มอบให้กับนางเอกในตาสลิงน้องปอยลูกท่าเรือ รับบทเป็นที่ราวันเปลี่ยนเป็นนางเอกน้องหมิวเขมจิรา ขอบคุณครับทางด้านรางวัล
คิดไม่ผิด ที่ติดตา ม หัวใจ สอนราม แทบปลอก แถม ผิว ก็เกลี้ยงเสียงก็เพราะ ดูแล้วช่างเหมาะ ช่างแม่น เจ้าเป็นเทพี หรือวีนัส หัวใจ ปัดวาด
เฮ้ย
วิดวิด
ฟังก่อน
ดูปากน้อยจมูกนิด พระมายืนพิง ยืนเพ่ง แม่สาริกา ลิ้นทองสวย จริงเจ้าของ เสียงเพลง
หวานจริงๆเลยนะ ได้ฟังคำคม เขา ชมว่างาม ของพระเอกสอนรามวัยรุ่น นี่มัน เป็นบาปหรือเป็นบุญ มายืน รีบเร่ง มาเอ่ยชม ว่าคงสั่ง ช่างปากหวาน อ่อนวอน มาออดอ้อนแม้ ช่างไม่อาย หรือมีนิสัย อวดเบ่ง ชอบหรือเกินมากหักหอม
ทำไมเหรอ
อีกหน่อย ก็สอง คนเซ็ง
แม่นาง
ว่าไงจ๊ะ
ดูหรือเปล่า เราอยู่ในแผ่นดินนี้ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ เราไม่เคยพบเห็นใคร หน้าตาสะสวยเท่ากับแม่นางมาก่อนเลย
นี่ เธอจะเคยเห็นฉันได้ไงล่ะจ๊ะ ก็ฉันเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาอยู่แผ่นดินนี้ได้เพียงแค่2 วันเองนะจ๊ะ
อะไรนะ เพิ่งเข้ามาอยู่ในแผ่นดินมหามาลาเล ได้แค่2 วันเข้า2 วันเองเหรอ
ใช่จ้ะ
2 วัน
ค่อยๆพูดนะ
ดีใจไง เพิ่งมาอยู่ได้แค่2 วัน ก็คงจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆใช่หรือเปล่าเพราะว่าม่านมาเลเนี่ย มันคงน่าเที่ยว น่าอยู่ใช่ไหม
ที่ไหนกันล่ะ นี่เธอรู้ไหม ว่าถ้าฉันเป็นคนแผ่นดินนี้นะวันไหน ที่ฉันได้ลืมตาอ้าปากมามองดูโลกได้ฉันจะรีบออกจากแผ่นดินนี้ทันทีเลย
อ้าว ทำไมเล่า
โถ่จะพูดทำไม
มีอะไรหรือเปล่าแผ่นดินนี้มันไม่น่าเที่ยวไม่น่าอยู่ตรงไหน
มันก็
บอกเราได้ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกก็เธอว่าไหมล่ะ คนแผ่นดินนี้นะ เขาเป็นคนแบบไหนก็ไม่รู้
ทำไม
เวลานึกรัก ก็สายคนไปรับ แต่พอเวลานึกเกลียดนึกโกรธขึ้นมา ก็สายคนไปฆ่า
อ้าว
เห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลาก็เธอว่าไหมล่ะ ดูสิ
ก็นั่นน่ะสิ
ใจร้ายจริงๆเลย
คนแบบนี้เนี่ยใช้ไม่ได้เลย
ใช่
เราเพิ่งรู้นะว่าในเมืองมาเลมีคนนิสัยแบบนี้อยู่ด้วย
ใช้ได้ที่ไหนล่ะ
อ่ะแล้วจำชื่อมันได้หรือเปล่ามันชื่อว่าอะไรบอกเรามาเลยเราจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้แหละ
แต่ว่ามันเนี่ยนะเป็นคนใหญ่คนโตในแผ่นดินนี้
คนใหญ่คนโตซะด้วย
ใช่ แต่ว่าฉันจำชื่อไม่ได้อะ
ใครกันทำไมเราไม่รู้
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรล่ะบอกเรามาเลยเดี๋ยวไปจัดการเดี๋ยวนี้แหละ
ชื่อ เธอพูดจริงๆนะ
พูดจริง
ฉันนึกก่อนนะมันชื่อไปไป มามา มามาไปไปเนี่ยแหละ ช่ออะไรนะ
ไปื คนอะไร ชื่อจะไปก็ไม่ไปจะมาก็ไม่มา
นั่นสิ
ลองนึกดีๆ
ชื่ออะไร ชื่อม้าหมุนมั้ง มันชื่ออะไรอ่ะ
คนอะไรชื่อเวียนหัวจัง
ไปไปมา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 ไปไป
มังสุมาหรือเปล่า
เอ๊ะมันชื่ออะไรนะ
ลองถามดู
เฮ้ยชื่ออะไรนะจำไม่ได้
นี่
อ่ะ จำ
ใช่มังสุมาหรือเปล่า
<laughs> ใช่ไอ้มังสุมาใช่มังสุมาเฮ้ยเดี๋ยวฉันเจอนะจะต่อยล่วงเลย <laughs> ขอโทษฉันโมโหไปหน่อย
เข้าใจ จะต่อยเลยเหรอ นี่ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
มังสุมา
ถ้าหากว่าเป็นองค์มังสุมานะ
ลืม
จะบอกให้รู้เลยว่าองค์กษัตริย์มังสุมาเนี่ยเขาจิตใจดีมีเมตตา ถ้าหากว่าใคร
จ๋า
มีใครเรียกมังสุมาหรือเปล่า
เธอไปมีเรื่องกับใคร
พวกเธอหรือเปล่า
ไม่ใช่เธอไปมีเรื่องอะไร
ไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรของเธอนี่เธอเป็นอะไร
ถ้าเกิดว่าเป็นองค์มังสุมาเนี่ยจะบอกว่าองค์มังสุมาเข้าใจดีถ้าเกิดว่าใครไม่ไปทำให้พระองค์ท่านโกรธ พระองค์ท่านก็จะไม่โมโหร้ายเหมือนกับที่เธอกำลังเข้าใจอยู่ในตอนนี้
นี่เธอเนี่ยนะจะมารู้จักไอ้มังสุมาดีกว่าฉันได้ยังไงนี่ฟังไว้นะ มังสุมาเนี่ยมันเป็นเพื่อนซีกับฉันมาก่อนฉันรู้จักมันดีว่ามันนิสัยเป็นคนยังไงมันนะตอนสมัยเรียนนะเธอเชื่อไหมว่ามันอ่ะเป็นคนขี้เหนียวมากเลย ใครๆก็รู้ ใช่
ไอ้มังสุมาเหรอขี้เหนียว
<laughs> ทั้งนอกเรื่องในเรื่องเลย
จริงเหรอ
ใช่นะสิ ไม่ฉันโมโหได้ยังไงเหรอฮะ
นี่ เธออย่ามาเถียงฉันเลยนะ
เอ๊ะ
ก็ฉันนี่แหละให้นามว่าองค์มังสุมา
อ๋อ
เอาแล้ว
นี่ไงไอ้มาเอง
มาเอง
ใช่
กลับไม่ถูกเลย
ซีกันเหรอเราอะ
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
โถ
ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยไหนคุยกันให้รู้เรื่องหน่อยสิ
มา ก็ไม่บอก มัน ทัดมาแล้ว
ว่ายังไง
ฉัน จะได้ไป
มังสุมา
อ้าว นี่
อยู่ไม่ได้นะครับ
ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยไปฟังก่อนมานี่ก่
เอา